สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูหญิงนะคะก็จะพาทำ pull pop up box นะคะ กล่องดึงคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ A4 นะคะ เป็นกระดาษหนังช้างนะคะ หนา 160 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะ 23 คูณ 23 เซนติเมตรจำนวน 2 แผ่นนะคะ แล้วก็มีกาวนะคะ กรรไกร ไม้บรรทัด ดินสอกาวสองหน้าบาง คัตเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์นะคะที่เราได้เคลือบร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็จะนำกระดาษนะคะ เป็นกระดาษหนังช้างนะคะ มาวัดนะคะจากซ้ายมาขวา 1 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็จะขีดเส้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะวัดจากซ้ายมาขวาช่องละ 6 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะวัดจากบนลงล่างนะคะ ช่องละ 6 เซนนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการตัดนะคะ โดยใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดตามรอยเส้นนะคะ ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่ากระดาษที่เราต้องการนะคะ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มีขนาด6คูณ6เซนติเมตรนะคะ ในช่องสุดท้ายยังไม่ครบ6เซนนะคะ เราก็จะนำกระดาษนะคะที่เราตัดออกนะคะ มาต่อกันนะคะ เพื่อเป็นการใช้กระดาษให้คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกระดาษเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษนะคะ มาติดเสริมนะคะ หลังจากที่เราติดเสริมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ วัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้ช่องละ6เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะวัดกระดาษในช่องสุดท้ายนะคะ ให้มีขนาด6เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะขีดเส้นนะคะ เราจะวัดกระดาษทั้ง2แผ่นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการพับกระดาษตามรอยเส้นที่เราได้ขีดไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะนำกระดาษนะคะ มาวาง พับนะคะ ดังรูปนะคะ ในส่วนที่ยื่นออกมา เล็กน้อยนะคะ ที่เป็นส่วนของ1เซนติเมตรนะคะ จะติดกาวนะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำกระดาษอีกแผ่นนะคะ มาประกบนะคะ ประกบกันจะวาง ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ จากนั้นนะคะ กลับด้านนะคะ แล้วก็ทากาวในส่วนที่เป็นส่วนที่ เราวัดไว้นะคะ1เซนติเมตรนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ วางลงด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ใช้ มือนะคะ ลูบกาวให้แห้งนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด 6 แผ่นนะคะ 6 ชิ้นงานนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการติดสื่อการสอนลงไปบนชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดสื่อการสอนเลยค่ะ เราจะใช้กาวสองหน้านะคะ เป็นกาวสองหน้าบางนะคะ วางลงไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำสื่อการสอนนะคะ ติดลงไปนะคะ ดังรูปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้กาวสองหน้าบางติดลงไปนะคะ แล้วก็วิธีการติด คำศัพท์นะคะ อยากให้ไปทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปทางเดียวกัน มันจะสับหัวสับหางกันนะคะ จะอ่านไม่ได้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด 6 ชิ้นงานเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดสื่อการสอนให้เสร็จนะคะ หลังจากที่ติดสื่อการสอนเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำกาวนะคะ มาติดในส่วนกลาง แล้วก็นำกระดาษ ที่เราได้ติดสื่อการสอนแล้วนะคะ มาวางทับซ้อนกันให้ครบทั้ง 6 ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปติดให้ครบทั้ง 6 ชั้นเลยนะคะ หลังจากที่เราติดสื่อการสอนครบทั้ง 6 ชั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะนำกระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ มาวัดนะคะ วัดจากขอบเข้ามานะคะ ขอบละ2เซนติเมตรนะคะ ในแผ่นแรก และแผ่นที่ 2 ก็วัดจากขอบนะคะ เข้ามา 1.5 เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาร์กจุดไว้นะคะ ในส่วนนี้เราจะตัดนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรูปเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปลายกรรไกรนะคะ กดนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้พับง่ายนะคะ ทั้งหมดทุกเส้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะพับนะคะ แล้วก็ใช้ด้ามกรรไกรนะคะ กดเพื่อให้เป็นรอยนะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวนะคะ ติดนะคะ เพื่อเป็นฝากล่องนะคะ เดี๋ยวเราไปติดกาวเลยค่ะ หลังจากที่ติดฝากล่องแรกไปแล้วนะคะ เราก็มาติดฝากล่องที่2นะคะ เราก็จะตัดกระดาษนะคะ ตามจุดที่เราได้มาร์กไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ หลังจากตัดเสร็จก็จะขีดเส้นนะคะ เพื่อให้ง่ายแก่การพับนะคะ และเราก็จะพับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะติดกาวเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ฝากล่อง2กล่องแล้วนะคะ เราก็จะนำ pop up ที่เราทำไว้นะคะ มาติดลงไปนะคะ โดยจะใช้ฝาเล็กนะคะ เป็นฝาที่อยู่ข้างล่างนะคะ จะนำกาวสองหน้านะคะ ติดบนสื่อการสอนนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะวางลงไปเลยนะคะ หลังจากที่วางบนกล่องเล็กแล้วนะคะ เราก็จะติดกาวด้านบนนะคะ เพื่อที่จะนำฝากล่องใหญ่นะคะ วางทับอีกด้านหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนติดฝากล่องใหญ่นะคะ ดังนั้นเราค่อยๆกดนะคะ เพื่อให้สื่อของเราติดกับฝาบนให้ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการตกแต่งปกนะคะ แล้วเราก็ติดนะคะลงไปนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ pull pop up กล่องนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ